อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม MIR four นะครับผมหรือจะเรียกว่าเมียสี่ก็แล้วแต่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการขาย DRACO ในเกมนะครับเราจะขายยังไงให้มันแบบ ดูให้ได้ราคาที่แบบว่าถูกใจที่สุดราคาสูงที่สุดนะครับแล้วก็ ผมจะสอนถึงกับว่าไปขายกับตรงไหนที่มันได้ชัวร์ๆเพราะว่าผมเห็นเนี่ย ในเพจเนี่ยโดนโกงกันทุกวันเลยนะครับยังไงก็เป็นอีกทางเลือกแล้วกันสำหรับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมนะครับและสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมนะครับยังไงผมฝากร้าน RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN SHOP เนี่ยยังรับเติมเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงก็กดลิงก์กันใต้ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับนี่ก็คือวิธีการหาเงินนั่นแหละครับวันละพันกว่าบาทเนี่ยคนอื่นเขาวันหนึ่งหลายพันเลยนะอย่างผมเนี่ยขุดวันหนึ่งก็วันละเป็นพันนะครับสำหรับตัวนี้นะนะครับยังไม่รวมถึงตัวอื่นๆอีกนะครับเพราะบอกแล้วว่าราคาที่ผมบอกเนี่ยต่อวันเนี่ยห้าร้อยถึงหนึ่งพันเนี่ยนะครับอยู่ที่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็อยู่ที่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนด้วยนะครับอย่างเซิร์ฟเวอร์เนี้ยนะครับก็อีกอย่างหนึ่งอย่างอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าการที่ เซิร์ฟที่เปิดนานๆเนี่ยนะครับผมมันก็มีคนที่เก่งขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยในการขุดแร่แต่ละชิ้นเนี่ยเราก็ต้องเก่งพอตัวด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเซิร์ฟใหม่เรื่อยๆสำหรับใครที่จะเล่นตอนนี้ผมแนะนำว่าเซิร์ฟใหม่เปิดเมื่อไหร่ให้คุณโดดเข้าไปเลยเซิร์ฟใหม่เปิดเมื่อไหร่ให้คุณโดดเข้าไปเลยเพราะว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยนะครับคุณจะทำเงินได้เยอะมากแล้วก็เร็วมากเพราะว่าการแย่งแร่เนี่ยมันน้อยเพราะว่าคนที่จะไปเล่นเนี่ยนะครับกว่ามันจะเลเวลขึ้นไปถึงเนี่ยนะครับมันก็ยากวันนี้เรามาดูกันเลยผมจะสอนวิธีการขายให้นะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็มีวันนี้เนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าได้ประมาณสิบสอง DRACO นะสำหรับตัวนี้ของผมนะครับก็ปล่อยแบบดูๆไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับบ้างๆนะครับสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยกำลังกันสิบสอง DRACO แล้วนะครับ วิธีนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับคำว่าตลาด DRACO เนี่ยมันจะเปิดขึ้นมาพร้อมกับในส่วนของอ่าตอนที่เราเลเวลสี่สิบนะครับผมถ้าเราสี่สิบเนี่ยจะมีนะครับแร่ดำเนี่ยหรือแร่ทมิฬเนี่ยอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับใครไม่รู้ว่ามันขุดที่ไหนยังไงก็ไปดูคลิปที่แล้วและนี่ก็คือสีของแร่ทมิฬคุณเห็นไหม มันจะมีสีแดงนะครับมันจะมีสีฟ้าเนี่ยมีคนสะกิดรอยอยู่ได้ไหมเออเราปล่อยผมปล่อยสวน auto ครับแม่งตายโหงหมดอยู่แล้วนะครับผม ไอ้พวกบอทสะกิดเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีสีฟ้าเห็นไหมถ้าชั้นสี่เนี่ยจะมีแต่สีฟ้าสีแดงแล้วก็สีทองนะครับสีทองจะขุดแล้วได้เยอะที่สุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลย เราเข้ามาที่ DRACO วิธีจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือเปลี่ยน หนึ่งแสนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเขาจะบอกว่า หนึ่งแสนสองพันสองร้อยสิบหก จะกลายเป็นหนึ่ง DRACO นะครับ เราก็กดตรงคำว่าหลอมตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นหน้า WEMIX มานะครับ แล้วหน้านี้นี่แหละนะครับ เราจะต้องทำการเอา ไอ ดี เราเนี่ยนะครับ ไปสมัครใน WEMIX นะครับผม แล้วก็เอามาผูกกับตัวละครเรานะครับผม ดังนั้นนะครับ คุณก็ทำการล็อกอินเข้าไป ผมใช้ในส่วนของ Gmail นะครับ แต่ว่าผมจะขอปิดตรงนี้ไว้นะครับผม อ่า จะได้ไม่มีต้องมานั่งเซ็นเซอร์ทีหลัง โอเค ไป รอสักครู่นะครับผม ทำการใส่ ไอ ดี Password แป๊บหนึ่งนะครับผม ตึ๊ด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 เอ่อ add เราแค่ใส่ password นะครับ เออ พอเราใส่ password เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม จากเมื่อกี้เนี่ยมีสิบเห็นไหมกลายเป็นสิบเอ็ดแล้วนะครับผม แล้วแร่ข้างบนของเราตรงนี้ก็หายไป เข้าไปอยู่ที่กระเป๋าแล้ว กระเป๋าตรงนี้เนี่ย เนี่ยคือเลขกระเป๋าของผมข้างบนนี้นะครับ ที่มันเชื่อมต่อกับ WEMIX ที่ผมสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้พอเราดูตรงนี้เนี่ย แล้วเราจะเข้าไปขายยังไงอะพี่ เออ เราจะเข้าไปขายยังไงวะ อ่ะ ผมจะทำถึงขั้นตอนนั้นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้เราเข้าไปดูที่หน้า WEMIX ของเราแล้วกัน ปึ้ง พอเราเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เรากดทำการ refresh หนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด DRACO แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมใช้ใน แอล ดี Player นะครับ เพราะว่าโปรแกรม WEMIX เนี่ย เอ่อ มันต้องเล่นในโปรแกรม Emulator หรือไม่ก็ในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นพอเราเข้ามาถึงเนี่ยก็จะมีสกุลเงินของเกมนี้เยอะแยะเลยนะครับ ก็ของเราคือ DRACO ใช่ไหมครับผม เราก็กดเข้าไป เห็นไหมครับ แล้วเราก็เข้าที่ เด็ก ตรงนี้นะครับผม ดี เอ็กซ์ นะครับ เราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นกระแสเลยครับของเจ้าตัวเหรียญตัวนี้เนี่ยวันนี้ว่ามันโดดขึ้นลงเท่าไหร่ เห็นไหมนะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งหกหกจุดเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหรียญ DRACO มันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งหก ถึงหนึ่งแปด นะครับ เท่าที่ผมสังเกตพฤติกรรมตรงมันทุกวัน และผมขายทุกวัน วันหนึ่งผมขายเยอะนะครับ มันไม่ใช่แค่พันหนึ่งอย่างในคลิปที่ผมบอกนะครับ ผมขายเกินนะครับผม เออ เดี๋ยวหลายคนก็จะมาแบบไอ้พวกศิลป์คำนวณต่างๆนานา กูขี้เกียจฟัง เอาเป็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่กูทำอยู่นะครับผม ดังนั้นไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่าทำได้ตามไหนก็คือตามนั้นนะครับผม โอเคนะ แล้วก็ผมจะสอนวิธีดูสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยในแต่ละวันเนี่ยพี่ต่อวันเนี่ยมันยังไงวะ มันขึ้นลงยังไง เรากดตรงกลางครับ หัวก็ตรงกลางครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยจะบอกในส่วนของอัตราในหน่วยของนาทีนะครับผมว่าในแต่ละนาทีเนี่ยอุ้ยพี่ ราคามันดีขึ้นลงแค่ไหนยังไงนะครับผม ถ้าเรากดคำว่า daily เนี่ย มันก็จะมีราคาต่อวัน เห็นไหมครับ ของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปด ของวันที่ สิบ นะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ จะเริ่มต้นที่ หนึ่ง จุดเจ็ดแปดห้าห้า ไอ้ตรงนี้คืออะไรครับ มันก็คือเท่ากับว่าหนึ่ง DRACO ของเราเนี่ยเท่ากับสมมติว่าเอาวันที่สิบเอ็ดนะหนึ่ง DRACO จะเท่ากับ หนึ่งจุดแปด WEMIX นะครับผมดังนั้นก็คือหมายความว่าช่วงขึ้นสูงสุดเนี่ยนะครับของ WEMIX ในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งจุดแปด เห็นไหมดังนั้นตอนนี้ราคามันจะพยุงอยู่ที่ หนึ่งจุดหก แต่ตอนที่พวกผมทำกันเนี่ยผมได้กันไปหลายหมื่นแล้วนะครับเออผมได้ไปหลายหมื่นแล้วนะครับผมน่าจะได้ประมาณ ห้าหกหมื่นแล้วนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณดูนะว่าราคามันเท่าไหร่เห็นไหมเนี่ยตรงช่วงนี้นะครับ สามจุดแปด สี่ จุดเห็นไหม สี่จุดศูนย์เจ็ด เห็นไหม สามจุดเจ็ด สามจุดหก สองจุดแปด นะครับและในช่วง สองจุดแปด เนี่ยมันยังดีดขึ้นมาถึงสามกว่าอยู่นะอืม ดังนั้นคุณต้องดูด้วยว่าต่อวันมันขึ้นลงเท่าไหร่เนี่ยช่วงนี้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่สอง สาม สี่อ่าไม่ใช่ต้องตั้งแต่วันที่สามสิบนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้ายันหกนะครับช่วงหกวันเนี้ยนะครับผมไม่รู้เอาแล้วกันเรียกว่าง่ายๆสามสิบถึงวันที่หกเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงกอบโกยที่มหาศาลที่สุดเลยนะครับซึ่งน้องผมอะไรพวกนี้แม่งได้คอมกันเป็นเครื่องๆเลย สามสี่ หมื่นนะครับของผมก็อย่างที่ผมบอกประมาณ ห้าหกหมื่นแล้วนะครับที่ผมได้จากตัวนี้นี่ยังไม่รวมนะทุกวันนี้ที่ขายขายอยู่นะครับผมดังนั้นมันเห็นได้จริงนะครับนี่คือวิธีการดูนะครับทีนี้ถามว่าวิธีขายยังไงพี่ถ้าเกิดว่าคุณรู้อัตราแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะตั้งขายที่เท่าไหร่ออกถ้าเป็นผมอะนะณตอนนี้วันนี้นะครับสมมติว่าผมมีอยู่สิบเอ็ด DRACO ผมตั้งตั้งขายเลยนะครับเนี่ยตั้งขายตรงนี้เลยนะครับผมก็ใส่เลยตรงนี้นะครับกดที่คำว่า sell นะครับแล้วคุณก็ลบตัวเลขเลยนะครับเพราะว่ากูไม่สนใจมึงเท่าไหร่ยังไงแต่กูจะขาย หนึ่งจุดแปด ถูกป่ะ เนี่ยนะครับผมแค่นี้แล้วผมต้องการจะขายทั้งหมดเท่าไหร่กด max เลยสิบเอ็ดเห็นไหม พอคุณขายทั้งหมดเนี่ยคุณก็จะได้ประมาณ สิบเก้าจุดแปด WEMIX นะครับผม WEMIX ตรงนี้เนี่ยนะครับพอคุณขายเสร็จเนี่ยมันจะเป็น WEMIX แดงนะครับพอคุณกดขายตกลงปุ๊บคุณก็ให้ใส่ password แล้วคุณก็ขายแค่นั้นแหละนะครับผมแล้วมันก็จะไปอยู่ในหน้าออเดอร์แล้วคุณก็รอเมื่อราคามันดีดขึ้นไปถึง หนึ่งจุดแปด ของคุณมันก็จะหายไปนะครับก็จะถูกซื้อพอถูกซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะออกมาอยู่ในหน้าของ เจ้าตัวนี้ครับนี่ WEMIX Credit ครับ เออพอมันมาอยู่ใน WEMIX Credit ใช่ไหมครับคุณก็กดเข้าไปครับแล้วคุณก็กดที่คำว่า Exchange to WEMIX นะครับแล้วคุณก็ใส่ทั้งหมดเลยที่คุณมีเปลี่ยนจาก WEMIX แดงให้ไปเป็น WEMIX เขียว นะครับผมเข้าใจชัดเจนนะเปลี่ยนจาก WEMIX สีแดงเป็น WEMIX เขียวพอเป็น WEMIX เขียวเนี่ยนะครับมันก็จะมาอยู่หน้านี้ครับนี่หน้าข้างบนนี้ก็คือ WEMIX สีเขียวนี่คือเงินสุทธิที่ผมจะสอนขายในคลิปนี้ก็คือวิธีการขายแบบง่ายๆและได้เงินแน่ๆก็คือขายกับเว็บที่เชื่อถือได้ซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผมแต่ว่าบางครั้งถ้าผมขี้เกียจดูอัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยผมก็ขายอย่างนี้แต่ก่อนนะแต่ก่อนเนี่ยผมขายเพราะว่า มันจะขาดทุนอยู่ประมาณสักห้าบาทหกบาท เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอ่ะคุณดูไว้ก่อนว่าสมมุติว่าผมมีอยู่ สิบเก้าจุดแปด WEMIX ตอนนี้นะครับผมโอเคเราจบหน้านี้นะเราก็ออกหน้านี้ไปนะครับ ทีนี้เรามาดูอันนี้ครับ เราจะรู้ได้ไงอ่ะพี่ว่าแต่ละวันเนี่ยนะครับไอ้เจ้าราคาอ่า ราคาเจ้า WEMIX เนี่ยพี่มันขึ้นลง ยังไงบ้างนี่ไงนะครับอ่ะเข้ามาที่นี่ครับ อันนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยคือนะครับ ถ้าหลายๆคนไม่รู้ก็จะเรียกว่าเว็บนะครับผมเรียกว่า coin market cap dot com นะครับซึ่งเป็นเว็บที่ผมเอาไว้ดูอัตรานะครับเงินจริงๆก็คือผมเล่นหุ้นในส่วนอื่นด้วยนะครับแต่ว่าเอาง่ายๆว่าเกมนี้มันก็ทำให้เราได้นะครับดังนั้นคลิปนี้มันจะยาวหน่อยนะแต่ก็ตั้งใจฟังแล้วกันนะครับผมในวันนี้เนี่ยคุณดูนะครับในเจ็ด day นะครับราคา WEMIX มันถีบลงมาตอนนั้นเนี่ย WEMIX มันอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าเราดูแค่หนึ่ง day พอนะครับดังนั้นในวันนี้เนี่ยคุณเห็นไหม WEMIX มันลงไปต่ำสุดเท่าไหร่ครับ สี่สิบหกจุดหก มันขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเก้าจุดสองสาม ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นน่ะพอคุณขายเป็น WEMIX เขียวเนี่ยคุณมาดูตรงเนี้ยพอราคามันดีขึ้นไปสูงๆเนี่ยคุณค่อยขายคุณจะได้กำไรเยอะที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าคุณขายกับพ่อค้าพ่อค้าแม่ค้าหรือเว็บที่ผมบอกเนี่ยนะครับบางคนเขาอาจจะตั้งราคาไว้เลยผมรับที่ห้าสิบครับเนี่ยห้าสิบครับเนี่ยใครจะขายมาครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าอัตราที่มันจะดีดลงเนี่ยนะครับเขาก็รับความเสี่ยงไปว่ามันอาจจะลงต่ำไหมหรืออาจจะขึ้นมาแต่ WEMIX ในหนึ่งวันเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดีดขึ้นไปถึงหกสิบเกือบทุกวันเพราะว่าผมนั่งดูตลอดนะครับผมอย่างวันนี้เนี่ยก็ขึ้นไปถึงหกสิบเห็นไหม เออดังนั้นคุณก็ต้องมานั่งดูในเว็บ Coin Market Cap เอาแล้วกันอย่างตอนนี้เนี่ย WEMIX อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหกศูนย์ ชัดเจนนะ แล้วเดี๋ยวคนดูนะแป๊บๆมันก็จะเปลี่ยนแป๊บๆมันก็จะเปลี่ยนแป๊บๆมันก็จะเปลี่ยนนะครับผมเออหนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าราคามันขึ้นลงเห็นไหมราคาตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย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 ตรงนี้เห็นไหมแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะนะครับมันจะดีดขึ้นลงแล้วแต่ถ้าลงก็คือสีแดงถ้าขึ้นก็คือสีเขียวนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าพอมันขึ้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 นเยอะๆคุณค่อยขายก็ได้นะครับแล้วเว็บที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือเว็บนี้นะครับวิธีเช็คคุณดูนะผมกดเอาไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับมันหนึ่งอันนี้นะครับอันบนเนี่ยคือ WEMIX ที่เรามีสมมติเมื่อกี้ผมบอกว่ามี อาจยังไม่ต้องผมให้เช็คก่อนแล้วกันสมมติว่าผมกดลบไป ผม reset นี่ผมกด reset หน้าเว็บปุ๊บใช่ไหมครับทีนี้คุณดูนะผมใส่หนึ่ง WEMIX นะเห็นป่ะหนึ่ง WEMIX เท่ากับ ห้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด แล้วเท่ากับว่าณตอนนี้ร้านนี้รับอยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด แต่ราคา WEMIX เนี่ยคือ ห้าสิบสามจุดหก กด refresh อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ปึ้ง เห็นไหม เป็น ห้าสิบสามจุดห้าเก้า ดังนั้นเนี่ย คุณจะขาดทุนอยู่กี่บาทเอง สามบาท ถูกป่ะ เนี่ย สามบาท ถ้าเกิดว่าคุณโยนเว็บเนี้ย ตอนหนึ่ง ตอนหนึ่ง วีมิก อ่ะ เออ เข้าใจป่ะ แล้วเมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่ สิบเก้า ผมก็ใส่ไปเลย สิบเก้าจุดแปด เห็นป่ะ ก็มันจะคำนวณเงินให้เรียบร้อยแล้วว่าคุณจะได้เงินเท่านี้ เข้าใจป่ะ วีมิก คุณใส่ไปเท่านี้ ได้เงินเท่านี้แน่นอนนะครับ ทีนี้คุณก็กด sell เข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปขายเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ เป็นไงนะครับ คุณก็ต้อง login ในส่วนของ อันนี้เข้าไปนะครับผม login ด้วยอะไรนะครับ คุณก็กดเข้าไป แต่ว่าผมไม่เข้าไปนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนการขายง่ายๆเลยครับ ง่ายๆ เพราะว่ามันทำได้ง่ายๆอยู่แล้ว แต่วิธีเช็คในแต่ละวันแต่ละเวลาของคุณน่ะ เว็บนี้ก็จะขยับราคาตามนะครับ ถ้าสมมุติว่า CoinMarket ขยับที่นี่ก็ขยับเช่นกัน ดูนะ เห็นป่ะ หนึ่ง แอบเป็นกลายเป็น ห้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราผ่านไปสักแป๊บสักแป๊บเรากด refresh refresh นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะขยับหรือเปล่า อ่ะ ยังเป็น ห้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผ่านไปไม่กี่นาทีอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะขยับ ถ้าตรงนี้ขยับปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆขยับ แต่จำเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณมาโยนขายเว็บเนี้ย คุณจะขาดทุนประมาณนี้ สามบาท ห้าบาทนะครับ หกบาท แล้วแต่ แล้วแต่ช่วง คุณก็ดูเอาละกันนะครับ นี่คือเว็บ แล้วเว็บนี้เนี่ยผมก็ขายบ่อยนะ แต่ก่อนช่วงแรกนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เขาก็จะโอนเงินเร็วมากนะครับ ไม่ถึงห้านาทีก็มาแล้วนะครับผม ดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับ นี่เป็นเว็บที่ผมมาแนะนำนะครับ แล้วนี่ก็คือวิธีการดูวิธีการขายให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับ สำหรับที่ผมทำอยู่นะครับผม ดังนั้นยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ เงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ฝาก FANTECH กับ RICHMAN SHOP ด้วยนะครับ บายจ้า